ฮัลโหล สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ ก็ตอนนี้ก็อยู่รายการ GE Hot Gaming นะครับ G Hot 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 เฉย Hot Hot Dog G Hot G Hot Gaming นะครับ เราก็อยู่เกม Shadow Fight สาม เช่นเคยนะ อ่า ตามความเรียกร้องนะ ที่อยากจะให้ผมสอนเล่นกระบองนะ ผมไม่รู้ว่าตัวกระบองมันอัปเดตอะไรหรือเปล่านะ เออ ถ้ามันยังตีแบบจังหวะเดิมคือกระบองจะกลายเป็นอาวุธที่เล่นยากที่สุดนะครับ ลองมาก็จะเป็นทวนของเผ่าลีเจียนนะครับ พวกอาวุธยาวๆนี่ค่อนข้างที่จะเล่นยากนะ ผมว่า โอเค ไป ไปลุยดีกว่า ในศึกท้าเดือนนะ มันมีอัปเดตมาใหม่เหมือนกัน เป็น เป็นอีเวนต์ใหม่นะ เออ แต่ผมจะยังไม่เล่นอีเวนต์ใหม่ เพราะว่าอีเวนต์นี้ผมคิดว่าไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจเท่าไหร่ เท่าที่ดูรายละเอียดมานะ ก็เลยมาปั๊มท้าดวลดีกว่าง่ายกว่า โอเค เจอเซตพิษครับ ถ้ากระบอกอัปเดตใหม่อ่ะมันจะดีมาก เหมือนเดิม โอเค ตีเหมือนเดิม โอ้ โอ้ damage ค่อนข้างรุนแรงนะ คือเพิ่งอัปเกรดมาไงกระบอง damage มันก็เลยรุนแรงหน่อย เดี๋ยวจะสอนวิธีเล่นให้ง่ายๆ กระบองเข้าใจง่ายๆเลยครับ มาถึงก็ตีถอยหลังก่อน เอื้อ ตี ตีถอยหลังก่อน อ่ะ มันจะตีสองที แล้วก็กระโดดฟาดกดค้าง อ่ะ แล้วก็กดอีกทีหนึ่ง นะ ง่ายไหม รู้สึกง่ายไหม ง่ายเนาะ ตีถอยหลังก่อน แล้วก็กดค้างละ อ่า แค่นั้นแหละ กระบอง เล่นง่ายๆ โอเค อัปเกรด เลื่อนระดับ ตอนนี้ผมก็ต้องมานั่งดูโฆษณานะ ผมแบบจึกเลยครับ ต้องมานั่งดูโฆษณาเลยจึกเลย โอเคต่อ เมื่อกี้ เมื่อกี้เราเล่นสเต็ปตีถอยหลัง แล้วก็กดค้างใช่ไหม ต่อไปจะเป็นอีกสเต็ปหนึ่ง เดี๋ยวหาที่ลองก่อน ก็คือสเต็ปตีลงล่างครับ ตีลงล่างไปเลย หนึ่ง สอง นะ แล้วก็กดค้างต่อ นี่ แล้วก็ตามด้วย ตีไปข้างล่าง นี่ damage ของเองที่ทำได้ มาระวังมั่ง นี่ กดค้างเมื่อกี้กดค้างไปเลย กระบองมัน มันไม่ได้อัปเดตอะไรมาใหม่อ่ะ ก็คือเหมือนกับว่า กระบองมันจะเน้นหัว จะตีหัวไว้ก่อน ดูจากการตีธรรมดานะ กดตีธรรมดา มันจะจิ้มหัวเข้าไปก่อน เนี่ยนะ มันจะจิ้มหัวไปก่อน สามที โอเค โอเค กดค้างไปเลย ไม่ถึง กดค้าง เออเออเออ โอเค ข้างบนไม่น่าจะมีอะไรนะ อ๋อ ข้างบนก็งัดขึ้น นี่ นี่ แล้วก็ตีลงล่าง ค่อนข้างที่จะดีอยู่เหมือนกัน ตี เนี่ย ตี ตี อะไรครับเนี่ย ตีขึ้นบน หนึ่ง สอง ตีลงล่าง หนึ่ง สอง กดค้าง โบ๊ะ นี่ไง ง่ายไหม กระบองเล่นง่ายไหม รู้สึกเล่นง่ายไหม เวลาผมเล่น มันเล่นง่ายเพราะว่า คู่ต่อสู้ ไอ้นี่ค่อนข้างน้อย เขาเรียกว่าค่าพลังค่อนข้างน้อย เดี๋ยวลองถอดหมวกออกแล้วกัน ให้ค่าพลังมันเหลือ เก้าแสนเท่ากัน ตอนนี้ค่าพลังผมโดดไปไกลแล้ว อันนี้เป็นอีเวนต์นะ เป็น เขาเรียกว่าอะไรวะ ไม่ใช่อีเวนต์นี่ เรียกว่า นี่ถอด ถอดหมวกออก เนี่ย จะเหลือแค่นี้ โอเค พอเราถอดหมวกออกแล้ว น่าจะตึงนะ น่าจะตึง กดไป อีกสักรอบ เมื่อกี้เราตีลงล่าง ตีขึ้นบนไปแล้วใช่ไหม ตีถอยหลังแล้วก็กดค้าง ส่วนใหญ่ก็จะตีพอมันดันออกมันจะกดค้างอะครับ ง่ายๆเลย กระบองเข้าใจง่ายๆ พอดันศัตรูออกได้แล้วก็ตีกดค้าง อ่ะ เจอกระบองเหมือนกัน ตีลงล่าง หนึ่ง สอง แอะ เห็นไหมมันโดนข้างหลังด้วย รอ ถ้าใส่กับดักก็รอให้มันเข้ามา โอเค กดค้าง อืม หนึ่ง สอง นี่ อุ้ย อาวุธเราตก พออาวุธตกทำไง ง่ายๆครับ นี่ นี่ อาวุธตกเราก็ถีบไปด้านหลัง ถีบไปด้านหลัง พออาวุธเราตกเราก็ถีบไปด้านหลัง โอเค มาดูสิกระบองจะมีอะไรที่คอมโบกับท่าเตะได้ไหม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง นี่ skill นี้ผมก็มีนะ ถ้าไม่ตายแบบเนี้ย โอเค นี่เห็นไหม โอเค โอเค อุ้ย เอ็งตีหัวข้าแรงเกินไปเว้ย เพื่อน เข้าใจปะ เอ็งตีหัวข้าแรงเกินไปเว้ย โอเค เดี๋ยวเราจะเอาอีก skill มาใช้นะ skill อีก skill หนึ่งค่อนข้างที่จะ เล่นง่ายกว่านะ แต่ลีลาเยอะเกินไป เล่นยาก โอเค ไป ไป เปลี่ยน skill มาจะเป็นอันนี้ โอเค พร้อมแล้วไปลุยกันเลยดีกว่า ไปต่อ skill อันนี้ค่อนข้างที่จะ ใช้ยากนะเพราะว่ามันตีลงพื้นแล้วมันเด้งกลับแล้วก็โดนถีบใช่ไหม มันมันใช้ค่อนข้างยากเพราะว่ามัน เขาเรียกว่ามีจังหวะให้แบบศัตรูสวนได้ง่ายอืม แล้วกระบองมันเป็นอาวุธที่ ตีค่อนข้างช้าเนี่ยเจอดาบซามูไรนะดาบซามูไรตีไวกว่า ตีถอยหลังหนึ่ง นะ นี่ อ่ะถอยหลังออกมาถอยหลังออกมา ตีก้มพอมันเข้ามาแล้วก็ โดนเตะหัวไปดิ อืม ตีขึ้น อุ้ยเกือบโดน กดค้าง โอเค โอ้โดนหัวทีเดียวนี่คือร้องจากเลยนะหายเกินครึ่งหลอด นะ กระบองจะ ใช้ skill ของมันเลยไม่ได้นะดูนะถ้าผมใช้ skill ของมันเลยมันจะช้ามาก นี่เห็นนะมันจะช้ามันจะมีจังหวะ delay เนี่ยเห็นไหมจังหวะ delay เนี่ยเนี่ยหนึ่ง สอง เนี่ย อุ้ยโห นี่ นี่ โอเคอุ้ยไม่ตาย อุ้ยตาย จะได้ตึงๆหน่อยจะได้ตึงๆหน่อยเออ ก็อารมณ์แบบว่าฝึกอย่าพลาดให้โดนตีหัวก็พอ มา เราไม่มีหมวกเราจะตีลงข้างล่างไม่ได้นะครับให้ตีไปข้างหลังเลย หนึ่ง สองกดค้าง หนึ่ง โอเค ถอยหลังกลับมาตีขึ้นข้างบน นี่ไง เห็นไหม ง่ายปะลองเอาไปใช้ step ง่ายๆกระบองใช้ step ง่ายๆคือตีด้านหลังก่อน ตีด้านหลังเสร็จ กดค้างแล้วก็ตีด้านบน ง่ายใช่ไหมที่เหลือเราก็จะประยุกต์ใช้อะไรก็ได้ อ่า ตัวกระบองก็จะมีประมาณนี้ไม่มีอะไรยุ่งยาก แล้วก็ แล้วผมก็จะมาสอนอีกอันหนึ่งเลยแล้วกัน สอนอีกอันแถมอันนี้แถมให้อันนี้แถมให้ จะเป็นผมจะไม่มีกระบองตำนานนะ จะเป็นง้าวง้าวสอนไปยังง้าวสอนไปแล้ว เอ่อ อะไรดีอ่ะเอาอันนี้ก็ได้นี้เล่นค่อนข้างยากเหมือนกัน โอเคเรามาดู perk นะผมจะมี perk อยู่ประมาณนี้อืม เอ่อเอา perk ไหนก่อน perk นี้น่าจะปาแล้วก็เหยียบไปนะปาแล้วเหยียบ perk นี้ก่อนแล้วก็ได้ เราจะสอนแบบไป step เร็วๆง่ายๆไปเลย คลิปมันจะได้ไม่สั้นเกินไป สอนให้เข้าใจอ่ะ สอนให้เข้าใจแล้วเล่นได้เลย แบบนั้นมันจะรู้มันจะรู้ง่ายกว่า โอเคเปิดกล่องไปเรียบร้อย ไป ต่อ เพราะอาวุธอาวุธชิ้นเนี้ยคือ เห็นในเพจโอ้โห อุ้ยนี่ผมโดน โดนสองทีตายแล้วนะ ตีมันไม่เข้าแน่นอนเลย พลังแตกแตกต่างกันเกินไปโอเคไม่รู้ ก็ต้องลองดูอย่างแรกถ้าพลังเราน้อยกว่าถอยหลังก่อนนะครับ อย่าไปสู้ นี่ถีบ โอเค นี่มันจะตีไวตรงที่มันจะปัดออกนะนี่ skill เดียวกดค้างอืม โอเคพอศัตรูปามาระวังกับดักดักไว้เลยให้มันเข้ามาหนึ่งสองกดค้าง โอเคอุ้ยอุ้ยสตัน โอเคตาย พันห้าปะทะสองหมื่น เอ้ยหมื่นห้าปะทะสองหมื่น โอเค อาวุธประเภทเนี้ยมันค่อนข้างไว อุ้ย อุ้ย อุ้ยอาวุธค่อนข้างไวนี่ตีด้านล่างได้ โอเคตีธรรมดาเสียบโอเคไม่มีอะไรมาก ตีขึ้น ตีขึ้นข้างบนอ่าโอเคกดค้างไม่ถึง ถอยหลังมา ตีอ่า ตีด้านหลังก่อนอาวุธพวกประเภทไกลให้ตีด้านหลังก่อน โอเคกดค้างโอเคตาย อ่าอาวุธอาวุธระยะแบบ พวกยาวๆเงี้ยให้ตีด้านหลังก่อนแต่ทวนผสม ทวนผสมจะเป็นข้อแม้เพราะทวนผสมจะค่อนข้างที่จะตีไวอยู่แล้ว ทวนผสมก็คือทวนทวนที่มันแบ่งออกมาเป็นสองอันได้อ่าอาวุธอาวุธโปรดของผมอะนั่นแหละเขาเรียกว่าทวนผสม โอเค ก็ จบไปแล้วครับ ก็สำหรับการสอนเล่นอาวุธสองประเภทก็คือไม้ตะพดใช่ปะเขาเรียกว่าไม้ตะพดเขาไม่เรียกกระบองเนาะ อันนี้ก็จะเป็นทวน อันนี้ก็จะเรียกทวนใช่ไหมเรียกทวน อ่าอันนี้ก็กระบองคู่เนี่ย เนี่ยเขาเขาเรียกว่าไม้ตะพดนะ แต่เราจะเรียกกระบองสุนหงอคงก็ได้เออใช้เหมือนกันเรียกได้เหมือนกัน โอเค ก็ไม่มีอะไรแล้วครับก็สำหรับวันนี้ก็ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับมาแบบเร่งรีบแต่ก็พอเข้าใจเนาะเข้าใจแหละเพราะว่า สอนอันนี้กระบองมันค่อนข้างที่จะช้ามันก็เลยสอนได้ง่ายครับ ก็ไม่มีอะไรมากมายก็ลองเอาไปปรับใช้ดูปรับใช้อาวุธไหนที่เล่นไม่เป็นอย่างเงี้ยลองเข้ามาทักใน ในคอมเมนต์ผมก็ได้เดี๋ยวผมจะสอนให้ อ่าอย่างเช่นพวกอันนี้อันนี้ก็อัพอัปเกรดใหม่นะอัปเดตใหม่ก็ถือว่าดีดีขึ้นแต่ดาบสองมือกับดาบมือเดียวก็เล่นค่อนข้างยากนะก็ไม่แนะนำให้ใช้ อันนี้ก็เล่นค่อนข้างง่าย ระยะรุนแรงด้านคม ค่อนข้างที่จะรุนแรงมากในการตีหัว อ่า จะบอกแค่นี้แหละ ไม่มีอะไรแล้ว ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วย กด sub ให้ถึง สองร้อย sub เลย เออ จะได้มีกำลังใจหน่อย นี่ หนึ่งร้อย sub แล้ว ขอบคุณทุกคนที่ติดตามผมมานะ หนึ่งร้อย sub แล้วเว้ย ขอบคุณทุกคนจริงๆ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้า บ๊ายบายจ้า